ไปดูบรรยากาศเลยฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอยุธยาครับเยี่ยมชมฟาร์มปูนามหาชนนะฮะที่อำเภอผักไห่สร้างอาชีพเสริมรายได้หลังได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ครับ นี่นะครับคุณภานุแย้มศรีครับผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าเยี่ยมชมครับฟาร์มปูนามหาชนศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงปูนาออร์แกนิกของคุณธรรมรงรักมหาชนและคุณอำไพรมหาชนที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับจากเดิมเนี่ยนะฮะเขามีอาชีพเป็นวิศวกรนะ
โอ้โฮ
นี่นะฮะแต่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็เลยออกจากงานประจำเลยนะครับแล้วก็มาหาอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้จุนเจือครอบครัวแล้วก็ไปศึกษาวิธีการเลี้ยงปูนาเพื่อสร้างรายได้เนื่องจากเพราะว่ามีพื้นที่น้อยแล้วก็ทำที่บ้านก็ได้ว่างั้นเถอะนะครับคุณธรรมรงรักนะฮะมหาชนบอกว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า ทำให้ต้องออกจากงานประจำประกอบกับตนเองและภรรยาเนี่ยอยากทำอาชีพเกษตรแต่ติดตรงมันไม่มีพื้นที่นะสินะฮะก็เลยไปศึกษาเกี่ยวกับการเลี้ยงปูนาเนื่องจากว่าสามารถเลี้ยงได้ในพื้นที่แคบๆซึ่งสำรวจพื้นที่บริเวณรอบบ้านมีพื้นที่จำกัดโดยประยุกต์ใช้พื้นที่โดยรอบที่เป็นสวนเดิมเนี่ยนะฮะห้องเก็บของสร้างเป็นบ่อปูนาเพาะเลี้ยงขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็แปรรูปอาหารต่างๆปัจจุบันบริเวณรอบบ้านมีเก้าบ่อปูประมาณ
อืมค่ะ
สองพัน ตัวใช้เวลาศึกษาการเลี้ยงปูมาประมาณหนึ่งปีเริ่มเปิดฟาร์มมาห้าเดือนสามารถสร้างรายได้มาจุนเจือครอบครัวหลังได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อ๋อเลี้ยงในกระบอกไม้ไผ่ด้วยนะ
โอ้ แล้วก็ใช้พื้นที่